3 โอ
Hello Opal Hello Universe สวัสดีค่ะ ตอนนี้LookKwun's Life นะคะ ก็กลับมาทำหน้าที่แฟนนางงามอีกครั้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ ภารกิจแห่งจักรวาลได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ โดยเช้าวันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะคะ น้องโอปอ สุชาตา ช่วงศรี Miss Universe Thailand 2024 ตัวแทนประเทศไทยของพวกเรานะคะ ได้รับธงชาติไทย ส่งไม้ต่อไปพิชิตภารกิจจักรวาลนะคะ จากน้องแอนโทเนียโพซิล ณ สนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเก็บตัวเข้ากิจกรรมการประกวดอย่างเป็นทางการณประเทศเมซิโกนะคะ วันนี้ลูกขวัญขออนุญาตค่ะ ประมวลภาพบรรยากาศการร่วมส่งน้องโอปอ จากคลิปต่างๆในแฟนดอมมาให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นร่วมให้กำลังใจ เราก็ชื่นชมความสามารถของผู้หญิงเก่งตัวแทนประเทศไทยไปด้วยกันค่ะ
โอ้ยบัง
ขยับมาอีกขยับมาอีก ปอเดินหน้านิดนึงลูก ปอเดินหน้า
ไทยแลนด์ เย้ สู้เขา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
สุชาตา ช่วงศรีไทยแลนด์ พฤศจิกายนเวลาตี 5ที่สยามภาวลัยพารากอนซีนีเพล็กซ์ค่ะ ไปไหม ไปไหม เราได้ดอก
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now.
มาร่วมกันติดตามให้กำลังใจ ส่งคอมเมนต์ ส่งโหวตและข้อความดีๆ ให้น้องโอปอล สุชาตา ช่วงศรีไปด้วยกันนะคะ เพื่อชัยชนะของประเทศไทย และมง 3 ที่จะกลับมาสู่ไทยแลนด์อีกครั้งค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ แล้วอย่าลืมเชียร์น้องโอปอลไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย